บ้าง
ครับ
คลุมศีรษะไปเงี้ยนะ
ครับ
โอ้นี่คือเป็นที่มาของการที่จะสร้างศาลาใหญ่
ครับผม
ครับแล้วภาพที่สร้างศาลาตอนนี้คราวนั้นเนี่ยได้สร้างไป ญาติโยมจองเป็นเจ้าภาพเสาวันนี้
ครับ
ไปถึงไหนแล้วครับ
ก็เริ่มได้มีการดำเนินการเทเสาต่อพระอาจารย์นั้นได้หลายต้นขึ้นมา
ก็สรุปว่าเสายังสร้างไม่เสร็จ
เสายังสร้างไม่เสร็จ
เห็นไหมฮะศาลาหลังใหญ่เนี่ยเสายังไม่เสร็จคุณโยม
ครับ
เสานี่ใช้กี่ต้นครับอาจารย์
เสาเนี่ยใช้ทั้งหมดเนี่ย24ต้นนี่เป็นภาพแบบครับผมภาพแบบ
อ้าว ภาพอะไรฮะอ๋ออันนี้คือภาพจริงอยู่เนี่ย
ครับ
อ๋อภาพเมื่อสักครู่คือแบบ
แบบครับอาจารย์
ต้นแบบคือกว้าง16เมตร
ครับ
อันนี้คือของจริงมีแค่เสา
นี่ของจริงมีแค่เสา
โอ้โหอาจารย์
ครับ
ตรงนี้เนี่ยยังไงก็แหมอยากจะให้โยมร่วม เสาตัวนี้ได้กี่ต้นแล้วครับท่านครับ
ตอนนี้เสาทั้งหมดนี่ ทั้งหมดที่จะสร้าง24ต้นแต่ตอนนี้ได้ไปประมาณ19ต้นไหมครับอาจารย์
เสาเนี่ยนะฮะ
ครับ
มี24ต้น
ครับ
ตอนนี้ได้เพียง19ต้น
ครับ
ขาดอยู่อีกส่วนหนึ่ง
ครับ
นะครับก็สรุปว่าถ้าญาติโยมอยากจะร่วมท่านอาจารย์นะที่เห็นต่ออยู่เนี่ยนะครับ
ครับผม
คือลงเข็มไว้แล้ว
ลงเข็มไปแล้ว
กำลังจะต่อก่อเสา
ครับ
ต้นเท่าไหร่
ต้นใช้งบประมาณปัจจุบันก็อยู่ประมาณต้นละ
ครับ
5,000 บาทพระอาจารย์
ต้นละ 5,000นะครับ
ครับ
บอกข่าวเราทำขอต้นหนึ่ง
ครับ สาธุครับอาจารย์
นะครับบอกข่าวเราทำขอต้นหนึ่งแล้วก็
ครับ
ญาติโยมที่จะร่วมนะฮะญาติโยมที่จะร่วมเนี่ย
บอกไว้เลยพระอาจารย์ว่าถ้าจะร่วมต้องรีบ
ต้องรีบ
เพราะว่าศาลาที่อุทยานธรรมวิโมกข์นี่จะสร้างเพียงหลังเดียว
จะสร้างหลังเดียว
คือหมดแล้วหมดเลย
สร้างหลังนี้จบแล้วจบเสร็จแล้วเสร็จเลย
เสร็จแล้วเสร็จเลย ครับสำหรับศาลา
เอา สำหรับศาลาเอาไว้ตอนหน้าฝน
ครับ หน้าฝนอย่างเดียว
เวลาฝนตกโยมจะได้มีที่พักตามแบบนี้นะฮะ
ครับ ครับถ้าโยมบอกจะไปรอโอกาสข้างหน้าคงไม่มี
ครับ นะครับของผมเองก็โอกาสอย่างนี้โยมแม่ผมก็ชอบปฏิบัติธรรม
ครับผม
ผมก็อยากจะสร้างให้ท่านได้เป็นเจ้าภาพนะฮะปัจจัยก็ผมนี่แหละจ่าย
ครับ ครับผม
เพราะเป็นลูกชายใช่ไหมครับ
ครับอนุโมทนาครับอาจารย์
ลูกชายก็บวชอยู่
ครับ
ภาพที่เห็นนี่16เมตรเสา 24ต้น
ครับ ครับ
อาจารย์ครับงบทั้งหมดตอนนี้ถ้าอยากจะเหมาทั้งเสาทั้งหลังคาทั้งอะไรเนี่ยขาดอยู่ประมาณเท่าไหร่ตีไว้หรือยัง
ตีไว้
ได้คำนวณหรือยัง
ครับคำนวณเขาบอกกันอยู่ประมาณที่
ครับ
300,000 กว่าบาทก็ได้มุงครับอาจารย์
300,000 กว่าบาท
ครับคือเสากับโครงเหล็กที่จะมุง
รวมทั้งเสาและหลังคาเสาหลังคา
ครับ
ทั้งเหล็กทั้งหลังคาเนี่ยอยู่ประมาณ 300,000 กว่าบาท
300,000 กว่าบาท
300,000 กว่าบาทท่านอาจารย์ผมมองว่าถ้าคนละพันก็300คน
ครับ
นะเอาผมตีไว้
ครับ
400,000 ก็แล้วกัน
ครับ
นะครับทั้งค่าช่างค่าอะไรเนี่ยเอาตีไว้ยังง่ายเพราะของมันขึ้นทุกเดือนนะ
ครับ
<laughs> กว่าจะเสร็จก็พอดีนะ
ครับ
ก็สรุปว่า ถ้าญาติโยมนะฮะถ้าโยมจะร่วมจองกองละหมื่นนะ
ครับผม
สมมติว่ากองละหมื่นเนี่ยก็สัก40คน
ครับ
นะ40คนกองละหมื่นถูกไหมครับ
ครับผม
กองละหมื่นสัก40สายบุญนะ
ครับ
หรือว่าถ้าจะร่วมเป็นพันก็400ท่าน
ครับ
หรือจะร่วมตามศรัทธาเบอร์โทรศัพท์อาจารย์ต้องแช่ไว้นานๆหน่อยแล้วเพราะว่า โอกาสยากเหลือเกินที่จะได้ทำบุญสร้างศาลา คนเยอะๆเนี่ยฝนตกต้องไปหลบที่นี่นะ
หลังนี้ ครับที่นี่ที่เดียวแล้วก็หลังเดียว
หลังเดียว
ที่จะสร้าง
16 เมตรเอง
16 เมตรเอง
ไม่ได้ใหญ่อะไรเลยนะ
ครับ
พอดีพอดี
ครับ
เบอร์โทรครับอีกครั้งครับ085ครับ
ครับ202 ครับ3874
202 3874นะครับ
ครับผม
สร้างอาคารปฏิบัติธรรมหลังเดียว
ครับ
นะฮะ16 เมตรที่อุทยานธรรมวังวิโมกข์บ้านคอนสวรรค์ตำบลไผ่ อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ครับ
ตอนนี้ขาดงบประมาณอยู่ทั้งสิ้นเนี่ยประมาณ
ครับ
400,000นะครับอาจารย์ตีไว้ 300,000 กว่าผมตีไว้ให้ 400,000 เพราะว่าไม่แน่วัสดุก่อสร้างแพงขึ้นเรื่อยๆ
ครับ ครับ
ถ้าเหลือยังไงอาจจะเก็บเป็นทุนไว้ทำงานปริวาส
ครับคือ
ท่านอาจารย์ครับตอนนี้
400,000นี่เฉพาะโครงหลังคากับเสาที่เหลือพระอาจารย์ไม่รวมพื้นกับอะไร
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันว่าญาติโยมที่ชมอยู่นะ
ครับ ครับ ครับ
ขอให้ได้มีส่วนร่วม
ครับผม
นะครับอานิสงส์ตัวนี้พระอาจารย์จากการประสบการณ์ที่พระอาจารย์จัดแล้วเห็นคนนั่งปฏิบัติธรรมทั้งพระทั้งโยมเนี่ย ถ้าเราได้มีโอกาสสร้างให้คนปฏิบัติธรรมเหล่านี้ อานิสงส์ตัวนี้ เป็นยังไงบ้างครับพระอาจารย์คิดว่า
ครับตัวนี้เป็น
ตามหลักเนี่ย
ในเรื่องของการให้ทานที่เป็นเลิศเนี่ยพระอาจารย์ท่านจัดไว้5ประการด้วยกัน
ครับ ครับ
ครับนอกจากให้ปัญญาเป็นทานคือให้ธรรมเป็นทานที่เป็นสุดยอดของการให้ทานแล้วเนี่ย
ครับ
ก็ยังมีกุฏิวิหาร
กุฏิวิหาร
ครับซึ่งเป็นรองลงมา
รองลงมา
ทำไมท่านบอกว่าให้เป็นกุฏิวิหารที่เป็นรองลงมาที่เป็นจัดเป็นหนึ่งในทานอันเลิศ
ครับ
เพราะว่าคนที่ได้ไปใช้ที่ตรงนั้นคือไปใช้สวดมนต์ทำวัดทุกวันพระอาจารย์ได้บุญทั้งกลางวันกลางคืน
ครับ
เพราะคนไปทำวัดสวดมนต์อยู่ตรงนั้นนั่งสมาธิอยู่ตรงนั้นผู้ที่สร้างก็มีส่วนแห่งบุญตรงนั้นด้วย
คือพูดภาษาชาวบ้านคือว่าไม่ได้สร้างให้นกพิราบอยู่
ครับ
นะแต่สร้างนี้คือให้คนไปปฏิบัติธรรม
ฮะ ครับผม
อานิสงส์จากการที่เราสร้างให้คนไปสวดมนต์ปฏิบัติธรรมเนี่ย
ครับ
อานิสงส์เห็นอยู่แล้ว
ครับผม
นะครับว่าส่งเสริมให้คนได้ศึกษาธรรมะ
ครับ
โอ้
เป็นที่ที่คนไปนั่งสมาธิ
ชื่นใจ ครับ
กราบพระสวดมนต์อยู่ที่ตรงนั้น ครับและอานิสงส์จากพระที่ไปปฏิบัติธรรมญาติโยมไปปฏิบัติธรรมผู้ที่สร้างก็ได้บุญตัวนั้นพระอาจารย์
ครับ
นั่งแผ่เมตตาเช้าเย็น
โอ้
นะฮะ
ฮะ
มีเมตตาจิตอุทิศบุญส่วนกุศลอยู่ตลอดเวลา
ครับ อันนี้คือ
อานิสงส์ที่จะได้
อานิสงส์ แต่ภาพที่เราเห็นเมื่อสักครู่ก็คือเสา
ครับ
นะ
นะ
<laughs> อาจารย์
มันผู้ที่ได้สร้างจึงมีความอยู่เย็นเป็นสุขและมีความมั่นคง
ครับยังไงเป็นกำลังใจให้พระอาจารย์นะครับ
ครับ ครับผม
ส่งท้ายครับอาจารย์ครับ
ครับ
ศาลาหลังนี้เนี่ย ถ้าเป็นไปได้อยากให้เสร็จภายในปีไหน
คือเสร็จเร็วเท่าไหร่ยิ่งดีหรอพระอาจารย์
สาธุครับ
ครับ เพราะว่าโยมก็จะไม่ได้วิ่ง
<laughs> ญาติโยม ครับคือตอนนี้คือเจอปัญหาว่าทั้งพระทั้งโยมเนี่ย
ครับ
หลบฝน
ครับ
ไม่มีที่หลบ
ครับ
ก็ต้องช่วยเหลือตัวเองตามอัตภาพ
ครับ
สรุปว่า ในป่าอุทยานวังวิโมกข์เนี่ยกี่ไร่ครับทั้งหมดเนี่ย
ทั้งหมดนี่ประมาณ15 ไร่พระอาจารย์
15 ไร่ไม่มีอาคารเลย
ครับ ไม่มีอาคารเลย
โยมต้องอยู่อย่างเงี้ย
ครับ
นะครับแล้วมีความจำเป็นคือว่าเวลาฝนตก
ครับและก็ที่ตรงไม่เฉพาะงานปริวาสกรรมพระอาจารย์
ครับยังใช้งานอะไรอื่นได้ไหมฮะ
หลักๆเลยก็คืองานอบรม
อบรมเด็ก
ทั่วไปคืออบรมเด็ก ลูกหลานของเราที่ไปเข้าค่ายธรรมะ
อ๋อ
ตลอดทั้งปี
คือว่าที่แห่งนี้ไม่ใช่เฉพาะพระแล้วก็โยมไปปฏิบัติกลางป่าแบบนี้
ครับ
แต่ยังจะมีเด็ก และข้าราชการยังมีอยู่ไหมครับ
ยังมีอยู่ครับพระอาจารย์
อ๋อมีทั้งข้าราชการทั้งเยาวชน
ครับ
แล้วถ้าอบรมยาเสพติดอะไรต่างๆนี่ใช้
ก็ไปที่นั่นพระอาจารย์
อ้าวแล้ว
และ
สมุนไพรใช้ที่นี่หมดเลย
ครับเร็วๆนี้ก็โครงการของรัฐบาลที่เป็นโครงการบำบัดผู้ติดยานี่ก็
ครับ
ไปจองสถานที่
ครับ
ไว้แล้วพระอาจารย์3 เดือน
แล้วอาจารย์ครับแล้วห้องน้ำต้องใช้เยอะไหมเนี่ยถ้าอย่างเงี้ย
ก็ห้องน้ำที่ทำไว้ในประมาณ30 กว่าห้องพระอาจารย์
30 กว่าห้อง
ก็ใช้แบบเฉพาะกิจ
ใช้เฉพาะกิจเฉพาะงานปฏิบัติธรรม
ครับ
อันนี้คือกิจกรรมที่พระท่านขึ้นเทศน์แหละ
ครับที่บอกใช้เฉพาะกิจก็คือไม่ได้ทำแบบถาวรที่มั่นคงเท่าไหร่ก็
นะครับ ที่มั่นคง
ครับก็คือทำพอใช้ได้
อนาคตค่อยๆทำให้ถาวรต่อไป
ครับผม
และเจตนาของอาจารย์ถ้าสร้างศาลาต้องไปทำลายป่าหรือเปล่า
ไม่ครับพระอาจารย์จะเห็นว่าที่ก่อสร้างนั้นเป็นที่ที่ซื้อออกไปใหม่
อ๋อคือว่าขยายที่เพิ่ม
ครับ ขยายที่เพิ่ม
เป็นทุ่งนา
เป็นทุ่งนา
ไม่ใช่เป็นป่าอย่างนี้
ไม่ใช่เป็นป่าครับเป็นนอกเขตป่าที่มีอยู่แล้ว
นอกเขตป่าที่มีอยู่แล้ว
ครับเราซื้อกลับคืนมา
ครับ เป็นที่โล่งๆ
เป็นที่โล่งเป็นที่ซื้อมาจากชาวบ้านเพื่อทำศาลา
ครับ อ๋อ
จึงบอกว่ามันจะมีแค่หลังเดียวอาจารย์
เพราะฉะนั้นศาลาหลังเดียวนะครับ
ครับ
อาจารย์ครับศาลาหลังเดียวยังไงบอกข่าวเราทำเป็นกำลังใจให้นะครับ
ครับ
ในงบประมาณ 400,000 เนี่ยคิดว่าถ้าญาติโยมผู้มีบุญนะท่านอยากจะทำบุญก็น่าจะได้ร่วมในส่วนนี้แน่นอนนะครับ
ครับผม
เป็นกิจกรรมลานบุญที่ทำให้ผู้สูงอายุพระสงฆ์องค์เจ้ารวมทั้งญาติโยมทั่วๆไปจะได้ร่วมกัน
ครับ
อันนี้คือกิจกรรมอะไรครับอาจารย์ภาพเนี่ย
เป็นกิจกรรมงานปริวาสกรรมพระอาจารย์ก็จะมีการทำบุญตักบาตรทุกเช้า
ครับคือที่เราจะเริ่มขึ้นในวันที่
ครับ 22 กุมภาพันธ์ครับผมโดยเฉพาะปีนี้เป็นเรื่องสำคัญในพระใหญ่ให้พระภิกษุสงฆ์เราไปกันมากๆครับเพราะมีเรื่องสำคัญที่รออยู่ข้างหน้า
22 นี้ใช่ไหมครับ ครับ ปีนี้อยากจะให้พระไปเยอะๆ ครับ มีเรื่องสำคัญเรื่องเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา
พระพุทธศาสนาครับเพื่อความมั่นคงของพุทธศาสนาเลยสำหรับงานปีนี้ครับ
ครับ เป็นเรื่องสำคัญเกี่ยวกับความมั่นคงของทางพระพุทธศาสนา
ครับ